สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกค่ะ
รายการที่จะเสิร์ฟข่าวเด่นๆประเด็นร้อนๆให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครครับพรุ่งนี้เช้าเดินไปที่หน้าแผงไม่ตกกระแสแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าข่าววันนี้รู้สึกว่าโอ้โห
<laughs>
ร้อนแล้วก็แรงมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสเรื่องของการเมืองที่เพิ่งผ่านพ้นไปกับคำแถลงการด้วย
ครับ ครับเพิ่งผ่านพ้นไป
อืม
สดๆเพื่อที่จะรับกระแสเพื่อพรุ่งนี้ที่จะเผชิญครับว่าจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อ่ะไปดูเลยพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งวันนี้
ครับ โอ้โหไม่ต้องอธิบายมากครับคุณรังสีมา
ค่ะ
หลังจากที่แบบยึกยักยึกยักกันมาหลายวันตลอดสัปดาห์นะครับว่าพระราชบัญญัติหรือว่าพรบความมั่นคงเนี่ยจะประกาศใช้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
ตอนแรกก็บอกจะใช้ตอนหลังก็บอกไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็
จะใช้หรือจะไม่ใช้ม็อบยังไม่มามาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
อืม ครับ แต่วันนี้ครับ คุณยิ่งลักษณ์ประชุมเองเลยครับประชุมร่วมกับครม.น้อย
ค่ะ อืม
ครม.น้อยก็คือเก้าคนที่เขาตั้งขึ้นอ่ะ
แต่งตั้งขึ้นมา
ครับก็สรุปออกมาว่าก็เนี่ยฮะ ออกเลยครับพรบความมั่นคงตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองไปถึงวันที่สามสิบ
ค่ะ
สามสิบพฤศจิกา
ยี่สิบสองนี่ก็คือวันนี้วันพฤหัสบดีนะ
ครับ ใช่
ม็อบยังไม่มานะคุณเกรียงศักดิ์
ของเสอ้ายเนี่ยหรือพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยเขานัดไว้ว่าจะมาวันเสาร์
ค่ะ อืม แล้วนี่เพิ่งวันพฤหัส
แต่นี่วันพฤหัส วันพฤหัส
โอ้นี่รัฐบาลมีการเตรียมการล่วงหน้า
ล่วง
สองวันเลยนะ
ครับล่วงหน้าเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมวันนี้เย็นๆสดๆเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการแถลงออกมาแล้ว
อืม
บอกว่าเหตุผล
ไม่เย็นนะคุณมาแทรกละครเลย
<laughs> ดีนะถ้าไม่ใช่แรงเงาถ้าเป็นแรงเงาผมว่ามีปัญหาแน่นอน
โอ้ ค่ะ
<laughs> อาจจะกลายเป็นเป็นโอ้โหกลายเป็นต้านแนวร่วมเลยนะครับ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ให้เหตุผลอย่างนี้ครับคุณผู้ชมหลักใหญ่ใจความก็คือว่า รัฐบาลประเมินว่า ม็อบของเสอ้ายเนี่ยจะเป็นม็อบที่ พูดง่ายๆคือเป็นกบฏ
ค่ะ
กบฏก็คือหนึ่งมีแนวโน้มที่จะจ้องล้มล้างรัฐบาล และ
อืม
ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ครับ เท่านั้นไม่พอครับพอพรบออกมาปุ๊บเนี่ยก็คนที่กุมบังเหียนหรือว่าคนที่คุมอำนาจทั้งหมดเบ็ดเสร็จตอนนี้ก็คือ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อืม
ก็ออกมาเลยว่าวันนี้สาม สามเขตที่คุมก็คือเขตดุสิต เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับแล้วก็เขตพระนครเขตเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าผ่าน
อย่าไปเลย
อย่าไปเลย
เพราะว่าแค่ตอนนี้นะคะก็มีคนในโลกของโซเชียลก็บอกกันเยอะแยะแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นแถวแถวตรงทำเนียบเอ่ย
ครับ ครับ อืม
นะคะแถบแถบแถบบริเวณนั้น
ครับ
ตำรวจเพียบไปหมดเลย
<laughs> แล้วมีข้อหนึ่งครับที่โหน่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ การเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ
ค่ะ
คือห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าร่วม
อ้าว
อืม
ดิฉันนี่เกือบหมดสิทธินะ
โอ้โห ปิมปิมแล้วมั้งครับ
โอ้ได้มานิดเดียวเอง
<laughs> เขาบอกว่าถ้าพาไปนะแล้วถ้าแบบไปเองก็จะโดนควบคุมตัว
ค่ะ
หรือถ้าไปกับคุณคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย
อ่า
ผู้ปกครองโดนด้วยนะ
ค่ะ
โทษฐานไม่ให้เยาวชนอยู่ที่บ้าน
โอ้
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเยาวชนเข้าม็อบไม่ได้
ครับ
ไปนั่งเล่นเกมที่ร้านก็ได้สิคะถ้างั้นน่ะ
ก็จริงๆกฎหมายเดียวกันแต่ว่าถ้าจะหลบอย่างนี้ก็ได้เพราะตอนหลังนี่เหมือนเขาจะเกณฑ์ตำรวจเกือบค่อนประเทศมาอยู่ที่นี่แล้วฮะ
อื ม ค่ะ
ที่หลายพระรูปส่งมาครับ
ก็ เห็นว่าที่จะเอามากันเท่าไหร่นะ เยอะอยู่นะ
โอ้โหเฉพาะตำรวจนี่นะตั้งเป้าไว้เนี่ยห้าหมื่น
นะคะก็
แต่มาจริงในตอนนี้ตอนนี้มาจริงๆแล้วหมื่นหก ทั้งที่ไม่รู้ว่าม็อบเสอ้ายจะมากี่คนนะ
อ่ะนะคะก็เป็นประเด็นร้อนแรงแล้วนะคะในโลกของโซเชียลเองนอกจากหน้าหนึ่งเราจะเล่นข่าวใหญ่แล้วเนี่ยเห็นว่าหน้าสาม
<laughs> ครับ ครับ โอ้โหวันนี้ฮะนอกจากสงครามที่แบบ
ต่อในเรื่องการเมืองเลยนะ
การเมืองในภาคสนามหรือว่าภาคแต่นอกนอกสภานะ
ค่ะ
ปุ๊บในโลกโซเชียลหรือเขาเรียกว่าพวกนักเลง
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเนี่ยนักเลงไซเบอร์ต่างๆเนี่ย
อืม นี่แหละต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันอยู่
ครับ สองฝ่ายโอ้โหมีการแบบฟาดฟันเชือดเฉือนกันงัดเหตุและผลมา ฟาดฟันดูเดือดมาครับเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างให้ฟังยกเป็นสองมุมระหว่างแดงกับน้ำเงิน
ดุเดือดมาก ค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็มีเนี่ยฮะ Facebook ของทีมองค์การพิทักษ์สยาม
อืม
ก็คือของเสอ้าย
ค่ะ
แล้วก็มีนี่กลุ่มเสื้อหลากสี
ค่ะ
ครับ ก็คือจะมาชนกับใครรู้ไหมนำทีมเลยเนี่ยฮะพานทองแท้ชินวัตร
อ๋อคุณคุณนะคะชื่อนี้
<laughs> ครับแล้วตามด้วยบก.ลายจุด
ค่ะ
โอ้คิดดูแล้วกันครับพวกเนี่ยเจ้าของวลีแช่แข็งประเทศไทยนี่แหละ
อืม
ก็นี่ซัดกันไปซัดกันมาครับ
อ่ะต้องไปตามอ่านว่าสรุปแล้วใครจะโดนแช่แล้วก็แข็งกันไปตามๆกันนะคะเอาไปดูข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่า
ครับ โอ้ ไอ้นี่ก็
รู้สึกว่าข่าวการเมืองนี่จะ ต้องติดตามล่ะนะคะเยอะแยะแล้วก็ร้อนแรงด้วยแต่เดี๋ยวฉันนิดนึงนิดนึงคุณผู้ชมค่ะภาพหน้าหนึ่งคมชัดลึกของเรานี่มีภาพท่านนายกด้วยนะ
ครับ ครับ อืม
แล้วการแถลงเนี่ย
ครับ
มีซับไตเติลด้วยนะคะขอโทษ
<laughs>
ไม่ได้เข้าใจแค่คนไทยนะคะ
ครับ
ต่างชาติก็เข้าใจไปด้วยนะ
ก็ต้องติดตามครับสำหรับสถานการณ์การเมืองครับอีกข่าวหนึ่ง
ค่ะ
เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันครับคุณรังสิมาก็คือนี้ฮะพิตตี้ตกอับ
ค่ะ อื
อุ้มลูกห้าขวบกระโดดน้ำโอ้โหเป็นข่าวสลดและน่าเศร้าใจมากครับ
ม ใช่ค่ะก็
คือพิตตี้ที่เราพูดถึงนี่คือคุณแม่วัยสามสิบกว่า
อืมยังคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะ
ตอนหลังนี่ ครับตอนหลังนี่งานพิตตี้มันน้อยไงฮะเพราะมีการแข่งขันกันสูง
ค่ะ โอ้แน่นอนล่ะ
ครับงานก็น้อยแล้วก็หลังๆนี่เหมือนแกแบบมีเหมือนมีอาการป่วยทางจิตครับ
ค่ะ
ก็เหมือนช่วงหลังนี่เหมือนยาจะยาจะขาดหน่อย
ก็คือไม่ได้ทานยา
ครับ
ให้ครบตามที่แพทย์สั่งด้วยก็เลยเกิดอาการขึ้นใช่ไหมคะ
ครับเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้ตอนดึกเนี่ยแกก็เหมือนพาลูกชายแกวัยวัยห้าขวบนี่แหละ
อืม
ก็นั่งรถจากบางบอนมาถึงตรงคลองบางกอกน้อยฮะตรงแถวบางยี่เรือนะ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บแกก็ถอดรองเท้าก่อนนะถอดรองเท้าแตะทั้งคู่แล้วก็กระโดดน้ำ
อื
โอ้โหเดชะ
ม
ตอนนี้ก็คือปรากฏว่าลูกชายแกเจ้าหน้าที่กทมที่เขาพายเรือเก็บขยะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เขาช่วยไม่ทัน แต่ข้อร้ายก็คือว่าตอนนี้ชะตากรรมของของคุณแม่ท่านเนี้ย
ก็คือพริตตี้สาวตอนนี้ยังหาไม่พบนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ยัง ยังไม่พบเลยครับ
แต่รายละเอียดเนี่ยว่าทำไมถึงได้เกิดอาการขึ้นนะคะแล้วก็มาจากไหน
ครับ
ทำไมต้องมาเลือกกระโดดแถบนี้
อืม
ไปติดตามอ่านได้เลยนะคะ
ครับผม น่าสนใจครับเก็บไว้ครบถ้วนเลยครับครับ ยังติดตามกันอยู่ในสถานการณ์ภาคใต้นะครับคุณรังสีมาโอ้โหวันนี้เกิดเหตุสลดขึ้นอีกแล้วครับ
ค่ะ โอ้โหเห็น รถพรุนเลยนะคะ
ครับก็เนี่ยที่มาของผู้อำนวยการโรงเรียน ท่ากำชำที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ
อาจารย์ท่านนี้กำลังจะขับรถไปงานศพของนายดาบตำรวจท่านหนึ่ง
ไปงานศพด้วย
ซึ่งนายดาบตำรวจท่านนี้ก็โดนผู้ไม่หวังดีนี่แหละครับ
ค่ะ
ยิงตายก็จะไปงานศพขับออกจากโรง
อืม ก็เสียชีวิตจากความไม่สงบนี่แหละใช่ไหมคะ
ครับ ขับรถออกจากโรงเรียนแค่ร้อยเมตรเองนะ
ค่ะ
เจอถล่มแบบโอ้โหรถพรุนเลยครับ
โอ้โห ดูจากภาพคุณผู้ชมคะ
อือหือ
เกินสิบอะดิฉันว่า
ก็ ครับ ทั้งใช้อาวุธสงครามด้วยครับ แล้วก็
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็คือเอ่อทางสมาพันธ์ครูภาคใต้นะฮะก็คือประชุมกันเรื่องนี้ด่วนเลยเพราะว่าการเสียชีวิตของผอ.หญิงท่านนี้ผอ.หญิงท่านนี้ก็คือถือเป็นรายที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ครับของในรอบสิบปีก็คือโอ้โหเกิดความสูญเสียของบุคลากร
อืม
ครับผม ล่าสุดครับคุณรังสีมาเมื่อช่วงค่ำเนี่ยที่ผ่านมาเดียงครับปรากฏว่ามันมีการจักรยานบอมจักรยานยนต์บอม
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เจ้าที่ที่ปัตตานีเจ็บไปสองนาย
อืมก็ถือว่า
ครับก็ยังคลุกคลุ่นอยู่เหมือนเดิม
ร้อนแรงนะคะ แล้วก็สถานการณ์นี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงด้วยถึงแม้ว่าจะมีการกลับมาค้าขายกันอีกครั้ง
ครับ
ในวันศุกร์ที่มีการขู่ปิดนะ
อืม
ก็กลับมาคึกคักในเรื่องของการค้าขาย
ครับ
แต่ว่าเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าจะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับขอให้สันติสุขเกิดขึ้นโดยเร็วครับ
ค่ะ
ครับอีกข่าวหนึ่งครับคุณรังสีมาเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันจำได้ว่าวันก่อนคุณรังสีมากับผมพูดกันเรื่องการเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันเพิ่งจะบอกไปนะคะว่าเด็กทำไมติดเกมกันเยอะขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ภาพข่าวที่ลงนี่ก็คือถึงกับว่าต้องขับถ่ายกินนอนที่เดียวเลยโดยที่มือก็ยังเล่นเกมอยู่
อืมอยู่กับพี่ครับ ครับ
วันนี้มาอีกแล้วนะคะ
มาอีกแล้วฮะอาการเหมือนจะหนักขึ้นเลยครับเพราะวันนี้นี่โอ้โหถึงก็เสียชีวิตคาเกมเลยครับ
อืม โอ้โห
ตายหน้าจอ ไม่รู้จะชอบเล่นหรือว่ารักอะไรกันขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็คือเกิดกับหนุ่มที่หนุ่มมหาหนุ่มแม่กอง ครับก็คือว่างจากงานปกติแกก็ไม่รู้แกทำงานตอนไหนนะ
ค่ะ เอ๊ะเป็นหนุ่มนี่แสดงว่าก็ไม่เด็กแล้วนะ
ก็ยี่สิบสี่ไงฮะ
อ๋อยี่สิบกว่าๆแล้ว
อืมใกล้ๆกัน ครับ ก็นี่ก็เสียชีวิตก็นะแต่นายจ้างเขาก็บอกว่าโอ้โหนายคนนี้โหมว่างไม่ได้เลยต้องเป็นโหมแล้วก็ครั้งล่าสุดนี้คือถึงก็ปิดห้องปิดห้องเล่นเกมอย่างเดียวนะ
ค่ะ อยู่คนเดียวเล่นเกมไม่การงานไม่ทำข้าวปลาไม่กิน
อยู่คนเดียว ครับ ไม่ออกมากิน
โอ้โห
ประหยัดข้าวประหยัดน้ำครับ
ค่ะ
แต่ร่างกายนี่ก็โดนเผาผลาญไป
อืม
แล้วก็เกมที่แกเล่นนี่เป็นเกมแบบบุกตะลุยไง
โอ้โหใช้
แล้วงานล็อกใช่เกมออนไลน์
นี่คุณดิฉันจะบอกว่าเกมพวกนี้เนี่ยเวลาไปเล่นแล้วเหมือนมันใช้พลังงานนะ
ครับ ต้องคิดนะ
คุณเกรียงศักดิ์เคยเล่นไหม
สมมติว่าผมก็ม้าก้านกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณครับ
คือเล่นแล้วมันเหนื่อยอะ เล่นเกมอะไรนะ
ม้าก้านกล้วย
จ้ะพ่อคุณ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้นักจิตวิทยาเขาก็ออกมาเตือนนะเขาบอกว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยอย่ามองอย่ามองข้ามนะครับเพราะว่าคนที่เล่นเกมแล้วแบบหลง
ก็เป็นอีก อืม
หลงหลงเข้าไปอยู่ในในตัวมันเนี่ยฮะก็คือในเกมเนี่ยจะรู้สึกแบบต้องการเอาชนะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเล่นแล้วมันหยุดไม่ได้ไงแล้วยิ่งถ้ามีแต้มได้ระดับเลเวลขึ้นไป
ผ่าน ครับ อืม
มันต้องได้มากได้เพิ่ม
ครับ
คิดแบบเนี้ย
อืมน่าเป็นห่วง
มันก็ยิ่งเล่นยิ่งเล่นดิฉันเองก็ติดเหมือนกัน
ครับ นี่หน้าขอบตาค้ำๆครับ
เออ นี่ชีวิตจริงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ฝากกันเอาไว้สำหรับเรื่องของการติดเกมไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะ เด็กๆก็เป็นอีกหนึ่งกำลังของประเทศชาติ ถ้าติดเกมแล้วเนี่ยอาจจะเกิดเป็นปัญหาระดับชาติได้ค่ะ เข้มข้นมากหน้าหนึ่งวันนี้
ครับ
หน้าสามด้วยห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งค่ะ
ครับ
รับรองได้เลยว่าหน้านี้คุณเกรียงศักดิ์ชอบเหมือนกันนะคะหน้าบันเทิงค่ะ
เขาการันตีว่าการันตีว่าแซ่บเวอร์ทุกวันครับ
เชิญค่ะ
ค่ะมาพบกับคมchadluek อีกแล้วนะคะ มาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรเด็ดๆกันบ้างค่ะกับข่าวแรกเลยนะคะ ข่าวนี้ค่ะบอยชอบเจนนี่เพราะนิสัยดีอึกอักภาพวิวคู่อินสตาแกรมนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงก็ติดตามอ่านต่อได้ในฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อกันที่ เอ เผยต้นปีแต่งชัวร์ย้ำไม่พร้อมรับงานคู่นะคะ หลังจากที่สาวเอนะคะ กับเรื่องราวข่าวข่าวของรักครั้งที่แล้วที่จบลงอย่างไม่ค่อยสวยนะคะ ตอนนี้ชีวิตเธอก็ดูจะแฮปปี้ดีดาขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ว่าเธอจะมีแผนแต่งงานเมื่อไหร่แล้วหนุ่มที่เธอคบอยู่ปัจจุบันนี้คือใครก็ติดตามอ่านต่อได้ในฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ ป้องนัททิวหนีงานจักรจันแจงนะคะ ละครมีคิวเพิ่มสำหรับละครเสือสมิงนั่นเองนะคะ ที่หลายคนมองว่าทำไมถ่ายทำไม่เสร็จสักที หรือว่าจะเป็นเพราะว่าติดคิวของนัททิวที่ตอนนี้ไปโกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลีแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงจักรจันจะชี้แจงว่าอะไรก็ติดตามอ่านต่อกันได้ค่ะ ต่อกันที่สกู๊ปบันเทิงนะคะ ฉบับวันพรุ่งนี้เมื่อกังนำสไตล์นะคะ แรงได้ใจไปทั่วโลกโหอันนี้ก็ต้องยอมรับกับกระแสท่าเต้นกังนำสไตล์นะคะ มีคนดังของประเทศไทยนะคะ หลายคนพูดถึงเขายังไง และคนดังระดับฮอลลีวูดทั้งหลายพูดถึงเขายังไงก็ติดตามอ่านรายละเอียดได้ฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ ต่อกันที่คอลัมน์เมาส์นอกจอนะคะ เมาส์นอกจอพรุ่งนี้ก็ยังขนเรื่องราวเมาเมาแซ่บๆของเราคนดังในวงการบันเทิงบ้านเราอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนจะมีใครบ้างก็ โหมีมากมายอีกเช่นเคยเช่นกันค่ะ ทั้งซันประชากรสายป่าน หนูนาบีสุกฤตหรือซันนี่นะคะ ส่วนจะเมาส์มอยเรื่องอะไรและมีข่าวข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับพวกเขาบ้างก็ติดตามอ่านต่อกันได้ในคอลัมน์เมาส์นอกจอฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังพบเรื่องราวข่าวสารแซ่บๆอีกมากมายค่ะ เกี่ยวกับวงการบันเทิงของบ้านเราและศิลปินนักร้องนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณกรเกตครับ
ค่ะแม้ภาพสุดท้ายที่เห็นนี่ซูมหน้าเธอน้อยไปหน่อย
ทำไมฮะ
เนี่ยมันต่ำลงมานิดนึงแต่ว่าเขาบอกคุณบอยนะคะคุณบอยบอยอะไรนะ
<laughs> อ๋อ ครับ บอยปกรณ์ลำหรือเปล่าฮะเฮ้ยเฮ้ย่นั่นมันโดม
ไม่ใช คนละคน คุณบอยที่เป็นทายาท
อ๋อแพลตินัม
อ๋อเจ้าของห้างก็ปลื้มนะคะบอกว่าคุณเจนนี่นิสัยด
ครับ อื
ี
มแต่ผมชอบเจนนี่เพราะว่าเล่นแรงเงามากกว่า
อืม อ่าล่าสุดก็เพิ่งจะช้ำรักไฮโซหนีกันไปก็ต้องรอดูว่าจะดามอกสาวเจ้าได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าของกีฬากันบ้างคึกคักแล้วก็มีเรื่องเด็ดเผ็ดร้อนไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ มันอยู่แล้วครับคนนี้ครับ
ค่ะสวัสดีคุณอภิชาติค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับผม หน้าหนึ่งกีฬาในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มีบอกเลยครับว่าเป็นความรอคอยมา
ค่ะ
สอง ปีถึงจัดครั้งหนึ่งศึกฟุตบอลรายการใหญ่นะครับ
อืม
ชิงแชมป์อาเซียน หรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับ โดยทีมชาติไทยนั้นจะเตะพบกับฟิลิปปินส์นะฮะในวันเสาร์ที่
อืม
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ โดยก่อนหน้านี้ครับทางคุณวินฟรีดเชฟเฟอร์ครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะจะประกาศรายชื่อนะฮะ ยี่สิบสอง คนที่จะลุยศึกครั้งนี้ แต่ล่าสุดครับวินฟรีดเชฟเฟอร์นั้นผิดสัญญาครับ
อืม
อุบไตนะฮะที่ไม่
ค่ะ
ครับ
ยอมเปิดเผย เพราะว่าอยากจะให้นักเตะนั้นรู้ก่อนเป็นคนแรก ไม่อยากจะบอกให้สื่อรู้นะฮะก็เลยบอกว่าในครั้งนี้ครับขออุบไตไว้ก่อน
อืม
แล้วก็จะส่ง deadline ก็คือในวันพรุ่งนี้เช้า จะส่งชื่อ
ค่ะ
อืม
ให้กับฝ่ายจัดการแข่งขัน แล้วก็บอกเลยครับว่าคนที่จะหลุดนะฮะน่าเสียดายก็คือชาตีฉิมทะเล
อื
โอ้
มีอาการบาดเจ็บ
ม
ขณะเดียวกันก็พิภพอ่อนโมที่ดึงก่อนมามาก่อนหน้านี้นะฮะจากฉลามชลชลบุรีก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกัน
ครับ โอ้โห
ค่ะ
น่าจะเสียดายครับ คือบอกเลยครับว่าศูนย์หน้าของเรานั้นค่อนข้างมีปัญหา
อืม
และทางวินฟรีดเชฟเฟอร์ครับก็ยังหวังนะครับว่าจะใช้สูตรนะครับในการเอาชนะฟิลิปปินส์นะฮะในนัดแรกให้ได้
ครับ
ค่ะ
คือใช้สูตร สี่ห้าหนึ่ง นะฮะ
อ๋อ
คือไม่ได้ใบหวยนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ สี่สามสาม
ค่ะ
นะฮะโดยจะเน้นลูก
อืม
set piece เป็นหลัก
ครับ
ก็คือ set piece ก็หวังจากเจ้า
อืม
ครับ
ดัสกรทองเหลา
อืม
ค่ะ
พิชิตพงษ์เฉยฉิว
อ
ครับ
ธีรทรบุญมาทันนะฮะก็หวังจากพวกนี้รวมไปถึง
ืม
อืม
อาทิตย์สุนทรพิษด้วย
ค่ะ
ลูก set piece ลูกจังหวะที่เราได้ฟาวล์ได้เตะเนี่ยเพื่อจะหวังทำประตู
โอ้โห
นะฮะขณะเดียวกันในส่วนของเงินอัดฉีดนะครับที่เมื่อวานนี้บอกไปว่าท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะฮะบอกเลยครับว่าไม่อยากให้สื่อนั้นพูดเรื่องเงินเรื่องทองมากไป
ค่ะ อ๋
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้นักเตะนั้นรู้สึกว่ากดดัน
อ
รู้สึกว่าจะมาเนี่ยเล่นเพื่อไม่ได้ว่ามาเล่นเพื่อชาติ
อืม ทำ
ค่ะมาเล่นเพื่อ
ก็
เพื่อเงิน
เงิน
มาเล่นเพื่อเงินใช่ครับก็บอกว่าขอให้ทุกอย่างเนี่ยออกมา
เออ
ครับ
ด้วยผลงานแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามีผลงานดีเข้ารอบหรือว่าคว้าแชมป์เนี่ยรับรองมีโบนัสแน่
ครับ โอ้โหครับผมแต่ก็
ค่ะก็อย่าเล่นเกมไล่โค้ชแล้วกันนะ
นะ โอ้โหแต่จำไว้อย่างหนึ่งเนี่ยนะคุณ
ครับ ว่าไงครับ
ถ้าไม่อยากให้แพ้นี่อย่าเสียประตู
โอ้โหนี่คือเป็นสูตรสำเร็จเลยฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็บอกเลยครับว่าทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ บอกเลยครับว่าทุกคนนั้นพยายามสู้เต็มที่เลย เพราะว่า
ค่ะ